สวัสดีครับ ก็นี่ก็เป็นคลิปที่3ของผมนะครับ ก็ มันเป็น ความจริงมันก็เป็นไข่นะเป็นเปลือกไข่ โอ้นี่นิ่มมาก โอ้โห ผมก็ไม่รู้นะครับ ผมเพิ่งทำเหมือนกัน เด้งไหม โห เด้งเลยอะ่ะ ก็ขอบอกว่ามันเป็นตอนแรกอะ่ะ มันคือไข่เป็ดนะครับ ผมเอาไข่เป็ดมา ไข่เป็ดดิบๆเนี่ย ทั้งเปลือกเลย เอามาแช่ในส้มสายชูนะครับ ก็เนี่ยผมแช่ไว้1วัน 1วันกว่าๆเนี่ยคือน้ำส้มสายชูนะครับ มาน้ำอันเนี้ย เอาไข่เป็ดที่เป็นไข่เป็ดอะสีขาวอะที่มันดิบๆอะแช่ไว้ทั้งฟองอย่างเงี้ย แล้วก็ทิ้งเอาไว้วันกว่าๆมันก็กลายเป็นไข่เด้งอย่างเงี้ย ผมไปดูในเว็บมา อุ้ย น่าเหลือเชื่อ มันนิ่มเลยเนี่ยคุณดูดิ มันเหมือนกับว่าเราเป็นไข่ต้มอะแต่จริงๆมันคือไข่ดิบนะ เอ้ย ไม่น่าเชื่อจะเป็นไปได้ ตอนใส่ไปปุ๊บก็เห็นเป็นน้ำส้มสายชูก็จะแบบเป็นฟองๆรอบฟองอะนะ ก็คงจะแบบไปกัดกร่อนเปลือกมันจนแบบว่ามันนิ่มอะ แล้วในนี้ก็จะมีเป็นแบบเหมือนกับไข่หรือเป็นอะไรสักอย่างก็ไม่รู้นะ แหม ไม่น่าเชื่อ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ